ตำข้าวเป็นแต่น้อยได้ทุกคนเลย พี่น้องในชนบทนี่เก่งทุกคนเนาะ ตำตำแล้วก็ไปพัดพัดแล้วก็มาตำ ไล่ เรื่องการตำข้าวของพี่น้องประชาชนเนาะ อยู่บ้านเขตชนบทพี่น้อง หลายเพิ่นตำข้าวเนาะ แต่ก็ยากจะเห็นเพิ่นตำข้าวยามแลงจะเป็นยามเช้า เป็นตำข้าวให้เนาะ โอ้เก่งเลยเนาะผู้น้อยนี่ก็ การตำข้าวของพี่น้องเขตชนบทเนาะ ลูกสาวว่าพุ่นนี่ เออพอไปซอยแม่แล้วเนาะผู้สืบทอด ตำข้าวเป็นแต่น้อยได้ทุกคนเลย พี่น้องในชนบทนี่เก่งทุกคนเนาะ พอดีและยามหนาวนี่ตำกัน มันหนาวนะ
หนาว
เออใครแน่ไหน มือก้อนเห็นเขาตำป้อเฮืออะไรใครย้อย มือฮอนมักเลอเชียมือน่ะ วิถีชนบทน้องของเจ้าเพิ่นจะ อันตำทุกมื้อเลย ตำทุกมื้อประจำเนาะ ตำตำแล้วก็ไปพัดพัดแล้วก็มาตำ หลายขั้นตอนเนาะเพื่อจะได้กินข้าวทุกคนเลยโอ้ย ยาก ผมไปตำผมไม่ข้าวกินเนาะ ยาก อันนี้เป็น โฮงชีที่ผลิตทุกคนเนาะ เขาเจ้าเคยเฮ็ดเป็นประจำทุกมื้อแล้วพี่น้อง เพิ่นก็เป็นเนาะ ใครจะกิน กินเนาะได้ประโยชน์ ใครมันจะกินนั้นข้าวที่พัดไปแล้วเนาะ จะบ่ได้ชูได้เกิดไก่เพราะมันกินไปแล้วเลยเลยเนาะ ได้ต่ำเท่าน้อยเพราะเพื่อชีแล้ว กระบุงกระตานึงนี่เนาะ เออกึดยานไก่กินอะไรเนาะ
อืม ใจกิน จะเอา
เคยมาแต่น้อยนะ ก็พอพอตำเนาะคันบ่เคยเนี่ยโอ้มาตำเท่าเดียวนี่ก็พอแห้งเลย
เคยเลย ไม่ได้ฉี่ ดาปากไว้ด้าตาไว้ด้า อ่ะ
เขาเจ้าเคยแหละทุกคนเนาะมันจะบ่เคยต่ำกันจังเทื่อเนาะ เวลาเฮาเฮาเอาชากลงเนาะถ้าผู้ใดบ่เคยนี่ต่ำกันตลอดเลย มันเคยแต่ชินเคยไผมันเนาะ ผู้น้อยนี่เห็นห้องๆได้เลยเนี่ย บ่ได้เข้าเห็นบ่นาง
บ่
บ่ได้เข้าเลย
ข้าวเอาน้อง
เออเอาน้องเนาะจุเจ้าไปก้นมันบ่ใช่
บ่
บ่ได้เฮ็ดสวนมันบ่
เฮ็ดอยู่มันคนหมดแล้ว มีเสียหญ้าอีก
อืม
เสียหญ้ามันต้น
มันเป็นราคาชั้นปีนี้เนาะโอ้ยยากมันเป็นแนวยาก คนนั้นจะลงน้ำเหรอ
อยากลงน้ำแม่
นี่มาเข้ากองบ่จัก มาเข้ากองบ่ มาเข้ากองบ่ ฮะ <laughs> ลงมาผัดบ่ได้เวียกเลยเนาะ อันนี้มันเป็นเฮิรนเขาได้ทุกคนมาตำนี่เนาะเฮิรนเราจะเป็นตัวนั้นแม่นบ่
แม่
เฮิรนเราจะเป็นตัวนั้นนะทุกคน เฮิรนเราจะหลังน้อยเนาะ อ่าอันนี้เฮิรนพี่น้องนี่เนาะ เฮิรนสิบเอ็ดสิบสองเสานี่เนาะ
เงินแม่เท่า
เฮิรนแม่เฒ่าเนาะเราจะอยู่เฮิรนหลังน้อยฮะเนาะ มันทางไปหมู่บ้านนี่บ่นี่ทางไปหน้าบ่เลยว่า
เออไปหน้า
เออแต่ว่ามีหมู่บ้าน
ไปหน้าไปชวน
อันตัวน้ำนี่เพิ่นใช้น้ำประปาเลยโครงการประเทศให้เนี่ยบ่แล้วเฮาเชียร์เองบ่ค่าของเตอร์หยัง
แม่
อืม ใครยกเพิ่นช่วยเหลือเนาะโครงการเข้า
ไม่ใช่เรือ ไม่ได้เชื่อเรือ เดือนหนึ่งฮอดชามชิดชิดชิดพูด
เออ เอ้ย เลอเนาะ ฮะ
อะไรครับ
ลูกสาวเพิ่นบ่ลูกสาวว่าลูกชายลูกสาว
เช้า
มันอยากมาหาแม่เนาะ มาตำข้าว
ลงมาหาแม่
นักเขียนตำข้าวแหละแต่ยังน้อย <laughs> เขาจะใช้กระพ้าเนาะได้ประโยชน์หลายอย่างกระพ้านี่ เวลานำให้ก็ใช้กระพ้านี่แหละแม่นบ่เขา
แม่
มันก็ปรับบ่ถึกเนาะปีปีก่อนน่ะน้ำมันราคาขึ้น เอ่อพากันตัดกล้วยตัดต้นยางโบงเนาะปีนี้เพราะว่ามันราคาลงทุกคนเนาะ ก็เฮ็ดให้ยุ่งยากเนาะ เออแบบตำมันเละเลยทักครึ่งบ่เดียวแล้วบ่น่ะ
แม่
คือเละแล้วบ่ซำนี้น่ะ
บ่
ยังสิได้ขั้นตอนหนึงบ่
แม่
เออเพิ่นสิได้เนาะ ตำเข้าให้หลายขั้นตอนขนาดทุกคน โอ้ผู้สาวมาแต่หน้า สาวแต่หน้าแล้ว โอ้มาได้ใช้ผู้สาวเนี่ย ฮะ <laughs>
อ่าแต่ปัดต้น
ได้ได้เพลินน่ะ
นั่นแปลก
บ่ เอาดักแด้บ่น่ะ
แม่น
เอาคือเอาบงค่ะ บง บงที่น่ะ
แม่
เอาเข้ามาให้จังน่ะ
อยากกิน อามาอยากกิน
อะไรเคยกินบ่ อยู่ในกกขี้เหล็กมันบ่จะคือ
แม่
อ่าเธอแถวแถวพอปล่อยเฮอมันปล่อยเป็นดักแด้ก็ไหน
เออ
<laughs> เอ
เขาขังเอาไว้
อ เอามาโคกินก็แซ่บเนาะบ่ได้กินจากเธอบ่ได้ลองเบิ่งแถวบ้านเฮาก็หลายอยู่ได้บงอันนี้น่ะ
เออ
ฮอนยามนี้แหละบ่เคยกินแบบนี้ ตลาดมันเป็นดักแด้ในตัวเขียวๆ
เออ
เออ โอ้ยถือผู้ยานบ่พบบ่ผู้สาวเนาะพบ <laughs>
ยัดเข้ากอง
เอ้ยเขาบ่ย่านเนาะจับบงเนาะผู้สาวเด้บ่ย่านบงบัดนี้
อยู่บ้านคุณเจ้าก็ปลูกคือกันบ่มะมันต้นนี่
ปุคือกันในเฮิรนกับปุ
เออ
ก้นแล้วก็บ่ได้หมดเชิญน่ะฟ้าเลย บ่บ่มีโหเลยควายเข้า
เออ
เขาปล่อยควายในยามนี้แถวนั้นน่ะ แล้วก็ควายเฮาหมดแล้วก็มันหักหมดแล้วก็ได้ดอกครึ่งนึงฟ้าเลย
เออ
มันบ่ได้ทึนไปจังจังได๋ก็
โลเท่าไดอยู่บ้านเจ้า
ยาว่ะ มัน เขาชลาเขาซื้อมันแห้งได้อยู่อันสะพอนเด้ เขาบ่ซื้อได้มันดิบเนี่ย เขาซื้อมันแห้งโล สองพันสอง สองพันสาม มันแห้ง หลายขั้นตอนเพื่อจะได้ขายเออขายมันดิบเพิ่นไว้เนี่ย
คอยนี่ก็มันดิ เออ
เขาบ่ซื้อเลยนะอยู่พุ่นใด
เออ
เขาซื้อแต่มันแห้งเลย
คันก็คอยจุดสมมุติว่าสมคอยนี่ก็บ่มีจักรนี่ว่าเฮ็ดได้ได้ ปะเนาะ
ฟ้าเลยเขาก็ฟ้า บัดนี้ดินเพิ่นบ่มีไปเฮ็ดนาเขาเด้
เออ
เฮ็ดให้เชิญดินเขา
เออ
ดินพี่น้องเลยโอ้ยว่า เขาแม่บ่ไหวเลยลูกเอ้ยว่ะ ฟ้า
ไหวอีหลี เห็ดเห็ดมันต้นนี่ก็โอ้ย ยาก
ยากยาก
เสียหญ้าเด้ปลูกเด้ กันรุดก็บ่ บ่มีทุน
บัดมาปลูกกล้วยปลูกกล้วยผัดมันราคาขึ้นบัด เอากล้วยหมดเขาจมอยู่ทางทางนะมานะ
เออ
ผัดกล้วยราคาแพงได้เด่นเห็นบ่เขา เห็นบ่ทางขึ้นมาเนี่ยบ้านบ้านสลอยนี่ แถวบ้านสลอยนี่เด้
เออ
ทางขึ้นมาไกลฮอดภูกระเลิงนี่ เมืองนอกนี่แหละเขาได้ขายดีแล้วกล้วยเขานะ กล้วยน้ำกล้วยนั่นนี่เด้ เขาขาย
เขาไปชื่อแต่ตลอดเลยได้เขาไปชื่อได้
กล้วยราคาแพงได้เด่นนะ เขาแก้ไปขายแล้วบ่าวแก้ชายแดนเวียดนามพุ่น แก้ไปขายเวียดนามเชื่อรถจักรเต็มรถปอเด้อว่ะ เก่งเลย
จำเนาะ ว่าจะมาบ่ได้ปลูก
เราจะตำช่อยคู่มือได้นี่เนาะ
เออ
จนถนัดเลย เห็นพัดนะเด้อเป็นแล้วบ่พัดกะ
บ่เป็นค่ะ
เป็นแล้วเนาะ ยังบ่เป็นนะโอ้ยเป็นแล้วก็เป็นการตำข้าวของชาวบ้านเนาะเขตชนบทน้องทุกคน
เป็น
ผู้หญิงนี่โอ้ยเก่งเนาะได้ช่วยเหลือ อันแม่เนาะ คันเด็กน้อยแต่บ้านเฮานี่แล้วชาติ อ่า เป็นเด็กน้อยชนบทโอ้ยดีดุมัน น้องเอ้ย น้องเผาโต้ยเผามังกรเนาะ
อายุว่าบ่มีเงินซื้อ เรายามมันเองไง เราอยากจะยงกันเลย
ผู้สาว ลงมาตำข้าวนะแม่ผู้สาวเอ้ย ตำเป็นแล้วเนาะ ว่าข้าวตำเป็นแล้วจังเลยเนาะ วิธีของเขาเจ้าเนาะมันก็แตกต่างกันเลยทุกคน บางบ่อนก็บ่มีให้เห็นแล้วเนาะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นก็นำใช้คกหินแล้วเนาะเพราะว่ามันตำง่าย คกไม้มันจะมื่นเนาะคกหินมันช้าเด้ ตำง่ายกว่าเก่าเนาะ
เอ๊ะเจ๊ชายเจ๊เลย ตายแล้ว ตามเข้าเช้า ต้นเฉลง มาเข้าเครื่องก็ไม่ได้ลง
แห้งขึ้น
ขึ้นตลอด
แห้งขึ้นเลย ตกเลย
ไปเลย
ชากมันน้อยเพราะเนาะคันชากมันใหญ่กว่านี้สิแลไว้บ่จังเนาะ
เออ นี่มันน้อยโพด
น้อยพอแล้ว ตัวนี้เห็มโตนกว่านี้แหละโตลุ่มมันซ้ำนี่ทำตัวเทิงนี่พอดีเนาะ
เออ
ว่าแล้วต่ำหลายฟ้าลาปีแล้วเนาะมันก็เฮ็ดเข้าไปน้ำเนาะ ต่ำแต่ น้อยจนใหญ่ เบิ่งเอาพี่น้องทุกคนเนาะเพื่อจะได้กินข้าวเม็ดหนึ่ง ตำเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะ เพื่อมันสิเละ มาพัดมาขึงอีก ใช้ตัวแห้งงานคนเนาะ นะ นี่ลงไม้แล้ว <laughs>
มันก็อยากกินนมแม่
เอ้ยเอ้ย ลงมาพี่บ่ เราบ่เข้าใจแล้วเนาะ
เออเข้าใจ
ลงมาพี่บ่ ลงมาพี่บ่
อะไร
ลูกสาวเราจะลงมานำเนาะ ลงมาผัดสิบ่ได้เวียก สิตามเข้าบ่แล้ว
ไม่ได้เยอะเด็ก ฟังเตะ บอกเตียนหดก็ว่า
เออคันใช้ลายก็นี้นะมันสิอันนั้นเนาะมันสิพงเอาเนาะ
เออ
เออความทุกข์ยากน้องก็เฮ็ดได้ใช่บ่มีเงินซื้อโรงชีคือเขาเนาะ แต่นั้นนี้เนี่ยตำจำใจจำนะเบิ่งเฮือนเพิ่นก็ยังน้อยๆเนาะ น้องชายบ่เพิ่นนี่
เออน้องชายนะ
ยังบ่ทันได้เอาเมบ่
ฮะ
เราบ่ทันเอาเมบ่
บ่
ยัง ไม่ได้เฮินเนาะ ยังสิได้ตำอีกครั้งหนึงบ่เนี่ย
เออ ทำนั้น ป้าละกันนะน้องเอ้ย
เอ้ย <laughs> เราบอกคุณเนาะเราบอกคุณเชียงแล้วก็หัวนี่ เสื้อเสื้อ ขั้นตอนแล้วนี่ใกล้สิแล้วแล้วทุกคนเนาะต้องแต่ว่าต้องได้ตำอีกวันนึงเนาะ เราจะพัดกับพัดเราได้บ่เกี่ยวกับคอยได้ พัดรถยันถือคอยนี่บ่เจ้าบ่ต้องลุก ใกล้ ใกล้กิน เชื่อเชื่อ เชื่อ เรื่องอยู่เด้อเผาแล้วเด้อ มันไฟ เฮ้ยเล่าห้ำไว้เนาะ เอ้ยเอ้ย ลงมาพี่บ่ ฮะ อยู่กับไฟแล้วนะบ่
อยากเล่นแหละ
<laughs> เออมันเยอะเลย เราเยอะเลยฮะ ตำจนค่ำ เออมันมันจะเละแหละต้องเอาทั้งใหญ่นี่ลงอ่ะเนาะ
อ่า
อ๋อการกินเคยของมัน
เด็กมาเรียนเด็ก เปิดเรียกกัน
หลายขั้นตอนคนเอ้ย เข้าสมองไปแล้วเนาะ กันให้แต่เฮาจะผู้ที่เฮหมด <laughs> แนวบ่เคยบ่เป็นเนาะ ความเก่งของ แม่ยิ่งชนเผ่ามังกรเนาะ เผ่าบุลู เผ่าตะโอยนะ ใช้แบบเดียวกันเนาะ เก่งหลายเนาะทุกคนเนาะ ผมชินเคยเลยเนาะ ไก่ก็ได้กินน้ำลาบผัดข้าวเนาะ ไก่ก็ได้กินน้ำทุกคน ถือว่าใกล้สิสำเร็จแล้วเนาะ แต่ว่าค่ำแล้ว ค่ำจนค่ำเนาะ ยังอีกขั้นตอนหนึงได้นี่ซ้ำนี่ทุกคนเลย อีกขั้นตอนหนึงเนาะหรือว่าแล้วหรือบ่นี่
บ่บ่แล้ว
แล้วแหละนี่นะ
ยัง
อืม เป็นข้าวแดงน้ำเนาะ
เออ
มันเป็นน้ำพันข้าวบ่
แม่
พันข้าวให้เนาะ
เขาให้ได้นี่นะ เป็นเขาหน้า
แม่น
ทางบ่ได้เฮ็ดนา จะเฮ็ดให้ เฮ็ดให้ก็บ่ บ่งามซ้ำ
อันพอสิ่งเรา โอ้บักกว้างๆได้เท่าไหร่ก็ได้สิบซอบ
เออ
เขาน้อยเดียวเนี่ย จากที่กูกินแล้วว่าพอชิงอยู่ บ้านอันตรง
เออ นี่ก็ปีนี้ก็ได้หกชอบ
อืม
บ่กุ้มกินซ้ำ
ได้หกซอบ
แม่
หมดสองครอบครัวนี่ได้
เออ
อ้าวเห็นเลยสิกุ้มกินใช่ปะเนี่ย
เฮ็ดงานเอาเฮ็ดงานเวียด
นั่นก็หมดแล้วเนาะ เฮ็ดงานเวียดเนาะ เออยางโบงยางพาราเพิ่นนี่เนาะ
เออ
ตายก็ไปใช้ให้งานเฮ็ดงานนำเวียดนำเนาะ พอได้กุ้มไป
มื้อหนึ่งแสนหนึ่งก็ได้
หาเช้ากินค่ำพี่น้อง
ข้าวนั่นข้าวโล
ค่ำแล้วพี่น้องเลย คนเลยบ่แล้วช้ำค่ำแล้ว